สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการส่งความสุขปีใหม่มอบของขวัญแก่ครูนักเรียนและประชาชนค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ 2568 กระทรวงศึกษาธิการเตรียมของขวัญปีใหม่โดยเริ่มที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดสอนเสริมกล่องความรู้สู่ความสุขติวออนไลน์ไม่มีค่าใช้จ่ายให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในการสอบความถนัดทั่วไปหรือ TGAT และความถนัดทางวิชาชีพวิชาการหรือ TPAT ในช่วงวันที่ 2-6 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา สำหรับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเตรียมเปิดศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนหรือ Fix It Center ที่ให้บริการตรวจสภาพรถก่อนการเดินทางทั่วประเทศฟรีในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 และจะมีการเปิดหลักสูตรพัฒนาทักษะดิจิทัล AI 12 หลักสูตรฟรี ด้านศึกษาพันธ์ New Year Sale 2025 มอบส่วนลดสำหรับการซื้อสินค้าทั้งหน้าร้านและออนไลน์รวมถึงสินค้าราคาพิเศษลดสูงสุดถึง 60% นอกจากนี้ยังมีในส่วนของลูกเสือจิตอาสาช่วยประชาชนที่ให้บริการช่วยเหลือประชาชนบริเวณสถานีขนส่งค่ะ
ของอาชีวศึกษาช่วยประชาชนนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่า พอดีปีที่แล้วนะครับรัฐมนตรีก็เลย ให้นโยบายไปก็ประสานกับกรมการขนส่งไปเอา กองทุนเล็กส่วนมาสนับสนุนนะครับในการงานที่เราแถลงมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆผู้สนับสนุนเรานอกจากขนส่งสนับสนุนแล้วก็มีภาคเอกชนด้วยสนับสนุนนะครับ ไม่ว่า Honda Yamaha หลายๆส่วน ปตท PT นะครับในการดำเนินการนะครับในภาพรวม นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของขวัญปีใหม่นะครับ ซึ่งเราจะดำเนินการระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 5 มกรา นะครับ เดิมวางไว้ก็คือ 27 ถึงวันที่ 2 มกรา นะครับ แต่เนื่องจากในการประชุมนะครับ ป้องกัน 7 วันอันตราย นะครับ ได้ทางสภาเศรษฐกิจได้เสนอว่า ในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการเดินทางถึงวันที่ 5 เพราะว่ามันมี 2-3 เท่านั้นเอง คนอาจจะกลับถึง 4-5 ก็เลยเราขยาย ออกไปนะครับ ก็ในภาพรวมทั้งหมดในการดำเนินการ นะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่ขึ้นมาก็มีการเปิดหลักสูตรพัฒนาดิจิทัลนะครับ AI 12 สูตรในของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของสหพันธ์ นะครับ ก็จะมีจัดสินค้าราคาพิเศษลดสูงสุดถึง 60% นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนผู้ปกครองด้วย นะครับ ในการที่จะเข้ามาตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นลูกเสือนะครับ ก็คือลูกเสือจิตอาสา ช่วยประชาชนก็จะมีลูกเสือเราประมาณ 30,000 คนนะครับ ไปช่วยตาม สถานีขนส่งต่างๆในการให้บริการ นะครับอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเปิดดาวน์โหลดวารสาร MWIT ฟรี นะครับ
ของมหิดลวิทยาสอน
ของมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับ e Magazine นะครับเป็นด้านวิทยาศาสตร์นะครับจริงๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำคัญจริงๆมีมากกว่านี้นะครับในการดำเนินการ